ครับจะลองเครื่อง F5 ตัวนี้ตัว1000 วัตต์นะครับ F5 18 ลูกปืนครับ ลูกปืน18 ตลับครับ ใส่ยาวๆใหญ่ๆเนี่ยเลยครับน้ำกระจายครับ แรงเร็วครับ แห้งสนิทเลยครับละเอียดเลยนะครับ
ไป เลย
จุดติดนะครับจุดติด
ติดนะครับ
หนึ่งลำครับยิงยาวครับ กระจายเลยครับน้ำกระจาย รอดูน้ำนะครับให้ไหลให้หมดก่อน หนึ่งลำจะได้น้ำเยอะแค่ไหนนะครับ
1 โลครึ่ง ช่างมาเมื่อกี้
พี่เอียงออกมาหน่อยเครื่องมันเอียงไปหลัง ดึงถาดมาเอียงออก โอเคมา
อ้อยไม่ถึงกิโล
101 ลิตรเนาะ
สีใส แห้งเปี้ย